อ่ะปล่อยตัวออกมาแล้วนะผมนี่ก็ skill buff ถือว่าเร็วเหมือนกัน สำหรับใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกม LINE Rangers หรือเกมต่างๆผมแนะนำเลย Inback M เติมเกมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers บอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยช่วงนี้จะมีปัญหาในการตอบแชทเพจลูกค้านิดๆหน่อยๆนะผมผมแนะนำว่าให้แอดไลน์แอด InBackM เติมเกมเข้าไปได้เลยเพจจริงนะผมผู้ติดตามตอนนี้ทะลุไปที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนผู้ติดตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iSunFunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวของนักท่องเวลาทาเคมิจินั่นเองสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้เป็นตัวเอกในโคลาโบทางด้านของโตเกียวรีเวนเจอร์นะผมบอกได้ว่าตัวนี้เป็นตัวเอกที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าเรนเจอร์ตัวนี้มีความขี้แยสูงมากๆครับผมแต่ไม่รู้ว่ามาในเกม LINE Rangers skill จะเก่งขนาดไหนกันเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill ที่หนึ่งกันเลยว่าตัวของทาเคมิจิมี skill อะไรบ้างครับผมสำหรับ skill ที่หนึ่งจะเป็นการโยนโบลิ่งนั่นเองหรือว่าเป็นการยกเลิกอมตะของศัตรูสร้างความเสียหาย สามพันสามร้อย ของพลังโจมตีลงในพื้นที่แล้วก็มีการยกเลิกผล buff ของศัตรูด้วยนะผมห้าวินาทีนั่นเองสำหรับ skill นี้ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆเลยแล้วก็เป็น damage ทะลุด้วยนะผมก็เป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับ skill ที่สองจะเป็นการสร้าง barrier ยกเลิกผล buff ด้านลบของพรรคพวกแล้วก็ จะมีการเพิ่มพลังโจมตีอีก สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะผมสำหรับ skill ตรงนี้ผมมองว่าร่าง Ultra จะ buff อมตะนานมากๆนะผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะใช้ความสามารถ hyper ก็สามารถสลับเป็นร่าง hyper ได้แต่ว่า buff อมตะจะลดลงไปหนึ่งวินั่นเอง แต่ก็จะแลกมากับความสามารถโคลนนิ่งพรรคพวกนะผมสำหรับความสามารถนี้ rate การติดเท่าที่ผมไปทดสอบมาจะมี rate การติดที่ไม่ค่อยเท่ากับตัวของมูลหุ่นไลกาสักเท่าไหร่ตัวของมูลหุ่นไลกาเท่าที่ผมทดสอบมา rate ตัวนั้นค่อนข้างที่ติดดีมากๆครับผมอ่ะเท่าที่ผมทดสอบมาเรนเจอร์ตัวนี้สามารถอัปเกรดไปร่างเก้าดาวได้ด้วยความสามารถหลักๆที่ผมแนะนำก็จะมีพีชีพสองนั่นเองอีกความสามารถหนึ่งก็จะเป็นเพิ่มแร่ระดับหนึ่งหรือว่าเพิ่มแร่สามร้อยหน่วยครับผมแต่หลักๆแล้วผมอยากให้ได้เป็นความสามารถพีชีพสองมากกว่าเนื่องจากว่าเรนเจอร์ตัวนี้ค่อนข้างที่เปราะบางครับผมแล้วก็ด้วยธาตุกับสายของเรนเจอร์มันเปราะบางอยู่แล้วครับผมโดนสกิดทีนึงก็น่าจะตายแล้วครับผมอีกอย่างหนึ่งคู่เทพในรอบนี้เปราะบางมากๆผมบอกได้เลยว่าโดนสกิดทีสองทีก็ตายได้เหมือนกันสำหรับค่าพลังชีวิตเดี๋ยวเรามาดูกันเลยพลังเวทโจมตีของเรนเจอร์ตัวนี้อยู่ที่ แปดแสน max ก็ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านถือว่าเยอะมากๆครับผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ค่าพลังชีวิตอยู่ที่ สองจุดสี่ ล้าน max ก็ประมาณอ่า สี่จุดแปด ล้านก็ถือว่าเยอะมากๆเหมือนกันสำหรับค่าพลังชีวิตความเร็วในการเคลื่อนที่ถือว่าช้าผมระยะโจมตีถือว่าใช้งานได้เลยยืนจุดอยู่ที่สามร้อยสิบห้าก็ถือว่าหลบ skill จากระยะยืนได้ประมาณนึงเรนเจอร์ตัวนี้ก็มีโอกาสที่โดน skill เหมือนกันผมพวก skill กว้างๆผมอย่างเช่นมายากลหรือว่าตัวของบาวล็อกก็อาจจะโดนได้เหมือนกัน cooldown skill อยู่ที่เจ็ดวินะผมครับ skill ที่หนึ่งส่วน skill สองอยู่ที่เก้าวินั่นเองเป็นกลุ่มเรนเจอร์ที่ cooldown skill ค่อนข้างที่เร็วมากๆครับผมโดยเฉพาะ damage skill แต่เรนเจอร์ตัวนี้ติดปัญหาหนึ่งอย่างคือ damage skill ไล่เวทค่อนข้างที่นานมากๆ หรือว่าค่าแอนิเมชันค่อนข้างที่นานมากๆนั่นเอง อาจจะโดน cancel จากขีปนาวุธหรือว่า skill stun ก็ได้เหมือนกันผมหรือเป็น skill กระเด็นก็สามารถ cancel ได้เหมือนกัน และธาตุของ Ranger ตัวนี้ใช้อย่างน้อยเลยผม หนึ่งพันสองร้อย ถือว่าน้อยมากๆเลยระยะคำสร้าง Ranger ใหม่ปกติผมไม่มีอะไรพิเศษเลย เดี๋ยวก็จะพาไปรีวิวกันที่ด่าน stage หลักกันเลยผมว่าตัวของทาเคมิจิใช้งานเป็นยังไง แล้วก็ damage เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปรีวิวผมขอฝากไว้หน่อยละกัน ก็เป็นทางด้านของ InBack M เติมเกมนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม Ranger ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ InBack M เติมเกมได้เลยผมบอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์กันเลย ช่วงนี้จะมีปัญหาในการตอบแชทเพจผมผมแนะนำว่า add ไลน์ แอท inbackm เติมเกมเข้าไปได้เลยผมบอกได้เลยว่าตอบแชทเร็วมากๆผมแล้วก็สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมเดี๋ยวก็พาไปรีวิวกันที่ด่าน สามร้อยเก้าสิบหก กันเลยว่าตัวของทาเคมิจิจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนกัน หรือว่าความสามารถ skill จะดีขนาดไหนกันนั่นเองอ่ะปล่อยตัวออกมาแล้วนะผมนี่ก็ skill buff ถือว่าเร็วเหมือนกันอ่ะเอฟเฟกต์ขึ้นหัวถือว่าเร็วนะผมแต่ว่า Ranger ตัวนี้ยืนค่อนข้างที่แบบ ไกลเหมือนกันแต่ว่าแบบโอ้โหมันติดค่าแอนิเมชันนิดนึงผมอ่ะสำหรับ skill buff อันนี้ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เพราะว่าเป็น skill ร้องไห้นั่นเองแต่ว่า buff ก็ถือว่าขึ้นเร็วนะผมสำหรับตรงนี้ความกว้างถือว่ากว้างโอเคประมาณนึงเลยการ buff ตัวนี้ถือว่าเป็นตัว buff สองจุดนะผมหรือว่า buff สองจังหวะนั่นเองถึงแม้ว่าจะเดินห่างป้อมประมาณนิดนึงแต่ก็ไม่มีผลอะไรนะผมสำหรับ Ranger ตัวนี้ส่วน damage skill ตะกี้ก็เห็นคร่าวๆนะผมว่าเป็นการโยนโบลิ่งนั่นเองความกว้างของ skill ถือว่ากว้างเลยเดี๋ยวเรามาโฟกัสกันที่ตัวหลังๆนะผมถ้าตัวหลังๆโดน skill ก็ถือว่ากว้างมากๆเลย นี่อ่ามาถึงตัวของเฮดได้ก็ถือว่ากว้างแล้วนะผมสำหรับตัวของทาเคมิจิแต่ว่าความเปราะบางก็ถือว่าสูงเหมือนกัน เกียร์ที่ผมแนะนำนะผมสำหรับตัวของทาเคมิจิจะใส่เป็นไม้คทาปล่อยตัวเร็วรองเท้ากระเป๋าก็ได้หรือใครที่มีเกียร์แบบผมก็สามารถใส่ได้เหมือนกันเป็นไม้คทาต้าน skill หรือว่าไม้คทามนต์ดำนั่นเองช่องกลางเป็นชุดอาคริสต์มาสนะผมช่องท้ายจะเป็นเกียร์กระเป๋าเองหรือใครที่มีเกียร์กระดิ่งก็สามารถเอาเกียร์กระดิ่งมาใส่ได้เหมือนกันนี่นะผมอ่ะผมแอบติดหนึ่งอย่างคือ Ranger ตัวนี้นะผม damage skill ค่อนข้างที่ช้ามากๆก็คือแบบจะยืนแบบโอ้โหชาร์จพลังใส่โบลิ่งแล้วก็ค่อยโยนผมอาจจะ โดน cancel แอนิเมชันได้ง่ายนั่นเองสำหรับตรงนี้นะผมอ่ะผมก็ไม่ค่อยติดปัญหาอะไรแหละแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้มันไล่ skill ให้เร็วกว่านี้ผมเพราะว่าถ้าเป็นแบบมันชะเง้อนานแบบนี้ผมมันอาจจะไม่ค่อยแบบเห็น skill มันได้ชัดสักเท่าไหร่นะผมอ่ะก็เท่าที่ผมเห็นตัวนี้ค่อนข้างที่มีข้อเสียค่อนข้างที่เยอะนะผมถ้าเทียบกับตัวโคลโบตัวอื่นๆผมมองว่าตัวนี้ข้อเสียมีเยอะมากๆหลักๆแล้วเป็น Ranger สายไหวพริบธาตุไฟด้วยนะผมก็ความเปราะบางก็สูงอยู่แล้วบวกกับโคลโบในรอบนี้เปราะบางสูงอีกก็เลยแบบทำให้มันตายง่ายนะผมอีกทั้งไล่ skill ค่อนข้างที่ช้าอีกอันนี้ก็เลยอาจจะใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างที่ลำบากนิดนึงแต่ถามว่าใช้งานดีไหมผมมองว่าใช้งานดีมากๆนะผมสำหรับตัวของทาเคมิจินี่ การ buff ก็จะเป็นการร้องไห้นะผมโอ้โหก็แอบเสียดายนิดนึงเหมือนกันถ้ามีการเพิ่มแบบฮิวเข้ามาหรือจะเป็นแบบอา stun อื่นๆเข้ามาผมก็มองว่าโอเคเหมือนกันนะผมสำหรับ skill นี่ โโหก็ damage skill ถือว่ากว้างเหมือนกัน ก็ถามว่ามีการข้ามไหมสำหรับ Ranger ตัวนี้นะผมอ่าไม่มีการข้าม ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น skill กว้างเฉยๆ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเอาไปทดสอบกันนะผมบางคนอาจจะใส่เป็นตัวของชิเงโอะแบบนี้เข้าไปก็ได้นะผมตัวของชิเงโอะจะ buff เป็นอ่าพื้นที่การใช้ทักษะเพิ่มขึ้นมาอีกนะผมก็อาจจะทำให้ skill กว้างขึ้นมานิดนึงนั่นเองสำหรับ skill ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะผมสำหรับ skill โยนโบลิ่งนี่เท่าที่ผมสังเกตมาโยนโบลิ่งก็ถือว่า damage หนักหน่วงเหมือนกัน แต่ติดปัญหาตรงที่ว่าค่าแอนิเมชันเฉยๆนะผมนอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ส่วนท่าโจมตีของตัวของทาเคมิจิจะเป็นการชูมือออกไปแล้วก็พุ่งไปโจมตีนั่นเอง ถ้าโจมตีปกติก็ถือว่าช้าเหมือนกันนะผมสำหรับ Ranger ตัวนี้ ใครที่จะเอามาใช้งานผมแนะนำหลักๆ คือความสามารถกับ buff อมตะ แค่นั้นนะผมส่วน damage skill ถามว่าหวังพึ่งได้ไหมหวังพึ่งได้ แต่ว่าการไล่แอนิเมชันมันนานไปนิดนึงนะผมอาจจะเสียจังหวะก็ได้นะผมสำหรับเจอตัวนี้ ผมแนะนำถ้าเป็นตัว damage ผมอยากแนะนำเป็นตัว damage ที่อ่ามาปุ๊บคือใส่ skill ปั๊บเหมือนตัวของน้องอันเบโดเลยนะผมผมอยากได้ประมาณนั้นมากกว่าอ่ะเดี๋ยวผมก็จะลองเอาตัว buff ใส่ให้กับ Ranger ตัวนี้หน่อยละกัน ก็จะเป็นตัว buff ในเดือนนี้นั่นเอง หรือว่าตัวของชิบะไทจูนั่นเอง เดี๋ยวก็จะมาทดสอบกันว่า damage skill จะสูงขนาดไหน เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวตัวของชิบะไทจูด้วยผมเนื่องจากว่าเป็นตัวที่ผมอ่ะอยากจะทำ พี ร้อยนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ damage ตัวของทาเคมิจิกันนะผม ถ้าผมใส่ Ranger ตัว buff สองตัว damage มันจะแรงขนาดไหนกัน เดี๋ยวผมปล่อยตัวออกมาแล้วอ่ะก็จะเป็นตัว buff สองจังหวะนั่นเองอ่ะ skill buff ถือว่า buff เร็วนะผมครับตรงนี้อ่ะก็ไม่ นานเหมือนกับ skill damage สักเท่าไหร่ นี่ skill damage อาจจะชาร์จพลังงานนิดนึง damage ถือว่าเบานะผมเพราะว่า Ranger ตัวนี้ยังไม่ปั้น max นั่นเอง แต่ถ้าใครที่มีเกียร์อัปเกรดธาตุกับเกียร์แม่นยำธาตุบวกกับดูแน่นอนทักษะผมบอกได้เลยว่าจะเป็นตัวที่ damage หวังพึ่งได้เลยสำหรับตัวของทาเคมิจิอ่านี่ skill ก็จะมีการลดทางด้านของผล buff ของศัตรูด้วยนะผมก็ถือว่าดีเหมือนกันแหละ แต่ว่า skill ตรงนี้อาจจะถูกล้างด้วยตัวที่ยกเลิกผล buff ด้านลบนะผมอ่ะอันนี้ก็มีเหมือนกัน ตัวของทาเคมิจิก็มี skill นี้เหมือนกันนะผมแต่ผมมองว่าอ่ะ skill buff หลายคนอาจจะไม่ค่อยหวังพึ่งสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วอ่าหลายคนมักจะสนใจ damage มากกว่านะผมนี่เท่าที่ผมเห็นคือ Ranger ตัวนี้ตั้งแต่ที่ผมใส่ตัว buff เข้ามาก็ถือว่ายืนได้นานมากกว่าปกตินิดนึงผมไม่รู้ว่ามีค่าแฝงอะไรหรือเปล่าอ่ะก็ตามนี้เลย ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากจะปั้น max เป็นตัวแรกของทีม ผมยังแนะนำอยู่อ่ะถ้าใครที่ไม่มีตัว damage จริงๆ หรือว่าไม่เปิดได้ตัวของไมกี้นะผมเปิดได้แค่ตัวของทาเคมิจิตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว damage ที่น่าสนใจเหมือนกัน ถ้าปั้นมาปุ๊บอ่ะผมก็มองว่าเป็นตัวที่สามารถแบกลีก พี วี พี ได้แล้วก็เอาไปเล่นได้หลายโหมดเหมือนกันสำหรับตัวของทาเคมิจินะผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวตัวของนักท่องเวลาทาเคมิจิสำหรับใครที่มี Ranger ตัวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้นะผมว่าปั้น max ปุ๊บใช้งานเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ ลองใช้กับทีมปุ๊บอ่ะมีข้อดีข้อเสียยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กัน อีกอย่างหนึ่งผมขอฝากไว้หน่อยละกันก็เป็นทางด้านของ InBackM เติมเกมนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ InBackM เติมเกมได้เลยนะผมช่วงนี้จะมีปัญหาในการตอบแชทเพจนิดหน่อยนะผมผมแนะนำว่าให้แอดไลน์แอด InBackM เติมเกมเข้าไปได้เลยอ่ะสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description ก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ